มาดูกันที่พิธีเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ทวารวดีสีสันตะวันตก ซึ่งจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ที่ลานด้านข้างห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสราชบุรี นายณรงค์คลองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงานหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ทวารวดีสีสันตะวันตกครั้งที่สอง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับเครือข่ายโอท็อปจังหวัดราชบุรีจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ แก่ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปภายในงาน ซึ่งนอกจากจะจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดราชบุรี และจากต่างจังหวัดทั่วประเทศแล้ว ยังมีการจัดนิทรรศการการสาธิตกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ประณีต รวมทั้งการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง จากกลุ่มสตรีอาสาด้วย อย่างไรก็ตามโอท็อปทวารวดีสีสันตะวันตกครั้งที่ สอง จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ที่บริเวณลานด้านข้าง ห้างเทสโก้โลตัสสาขาราชบุรี
วันนี้ ครับตอนนี้ก็ทวารวดีสีสันตะวันตกครั้งที่สองนะวันนี้ครับ
เป็นการเปิดงานโอท็อป นะคะทวาราวดีสีสันตะวันตกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการค่ะ
ประกวดนะครับ แล้วคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะประกวดด้วยกันสอง
นะคะคุณก้อง
ใช่แล้วครับ วันพรุ่งนี้นะครับ สตรีอาสาพัฒนานะครับ ก็จะมาเต้นมาโชว์มาร้องให้เรากันสามรางวัลและอีกรางวัลหนึ่งก็เป็นรางวัล
นะคะเงินรางวัลไม่น้อยเลยนะคะ
ก็เงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาทครับพร้อมถ้วยรางวัลเช่นเดียว
นะคะนอกจากนี้ในวันนี้ในช่วงนี้ท่านประธาน เป็นประธาน